สวัสดีค่ะฟอร์ดน้ำตาลแบบนี้คนขายมีกล้ามค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลมาชมนะคะคันนี้บอกเลยว่าหล่อสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดของเราเลยนะคะ รุ่น EVEREST Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อราคาอยู่ที่ 1,922,000 บาทค่ะ คันนี้แต่งสุลต่านจัดเต็มเลยค่ะ ช่วงล่างด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ คันนี้ตัวปั๊มเบรกนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ 21Z กันเลยทีเดียวค่ะ คันแรกของโชว์รูมเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวมะนาวด้วย เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมทีละจุดเลย น้ำตาลเสริมหล่ออะไรให้คันนี้บ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าวิกเตอร์ค่ะ กระจังหน้าแมดแม็กนั่นเองเนาะ แต่ทำสีเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟหรี่3ดวงแบบนี้นะคะ เป็นแสงสีขาวเลย ซึ่งตอนนี้พี่ๆเลือกได้เนาะ มีแสงสีขาวสีส้มเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวกล้อง 360 องศานะคะ ก็ยังคงอยู่จุดเดิม และก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆ ด้านหน้านะคะ นี่ไฟหน้าทำไมมันเป็นสีแบบสีชาเนาะ สวยนะคะ อันนี้ติดฟิล์มก็ไปนะคะทำให้รถดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูพรีเมียมนะคะ เข้ากับชุดแต่งทรงสุลต่านกันไปเลยค่ะ แล้วก็อะคริลิกบนฝากระโปรงนะคะคำว่า Wildtrak อันนี้ติดเสริมเพิ่มเติมนะคะพี่ๆ แล้วก็กันชนด้านหน้าหรือสเกิร์ตหน้านะคะ ตัวนี้เลย อันนี้ก็คือแปะเข้าไปนะคะ เป็นชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์นั่นเองนะคะ แต่ทำสีเป็นสีดำเงาเลยนะคะพี่ๆเห็นไหมคือโทนสีแบบคือเน้นดำดำเงาแบบทั้งคันเลยนะคะ เรดาร์ก็ยังคงอยู่จุดเดิมนะคะ เซ็นเซอร์ 6 จุดนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak Top สุดยังคงอยู่จุดเดิม และก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะพี่ๆ ด้านข้างเนาะคิ้วซุ้มล้อนะคะ เลือกเป็นซุ้มล้อแบบหยักแต่เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ คันนี้โดยน้ำตาลสูง165นะคะรถโหลดลง 2 นิ้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างคันนี้นะคะ ใส่ยางโตโยเลยค่ะ ยางดีมากแล้วก็ เป็นดอก RT นะคะ เหมาะสำหรับวิ่งทุกสภาพถนนกันไปเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็เนี่ยดอกก็จะลึกแบบนี้นิดนึงนะคะสำหรับดอก RT นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆพี่ๆก็เลือกได้ ถ้าอยากได้แบบ all terrain นะคะ AT ก็ได้เลือกได้เช่นกันเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะแม็กเลนโซสีดำเงาแบบนี้เลยโหแม็กสวยมากนะคะ และที่สำคัญเลยอย่างที่บอกคันนี้นะคะ ใส่ตัวปั๊มเบรกนะคะ ตัว 21Z กันเลยนะคะ จานหน้าเนี่ยมีขนาด 410 นะคะ จานหลังที่ 400 นั่นเองนะคะ แล้วก็คาลิปเปอร์ตัวนี้ด้านหน้า 6 pot กันเลยทีเดียวเขียวๆแบบนี้นะคะ เลือกเป็นสีเขียวมะนาวแบบนี้ค่ะพี่ๆ ซึ่งตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกสีได้เนาะ ก็มีหลายสีให้เลือกบอกเลยว่า จัดเต็มขนาดนี้นะคะ เบรกหนึบๆกันไปเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็เซ็ตช่วงล่างนะคะ จัดเซ็ตโหลดของ ตัวโช้คของ Profender และก็ตัวปีกนกปรับองศาของ Profender ด้วยเช่นกันเลยนะคะ ตัวท็อปเลยตัว OEM 2.5 แยก sub tank ปรับได้ถึง 8 ระดับกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าจัดช่วงล่างแบบหนึบๆกันไปเลยเนาะ แล้วก็นั่งข้างนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวบันไดข้างนะคะ แล้วก็ติดแค่ฟิล์มเนาะกันสาดไม่ได้ติดนะคะ งานอยู่แล้วเช่นกันเลย ด้านหลังนะคะนี่เลยไฟท้ายแบบ Full LED ที่มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแค่ครอบไฟท้ายก็ไปเป็นสีดำเงาแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มเป็นสี ชาเหมือนไฟหน้าเลยค่ะทำให้แบบดูแบบพรีเมียมเนาะแล้วก็ใส่ตัวคาดไฟตัวนี้เพิ่มด้วยนะคะ เวลาเราเบรกไฟเบรกหรือถอยเนี่ยเขาจะขึ้นสีไฟด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวคาดไฟตัวนี้เพิ่มด้วยนี่ค่ะ เป็นเส้นยาวแบบนี้เลยนะคะทำให้รถแบบด้านหลังดูแบบสปอร์ตและพรีเมียมสุดๆกันไปเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวสเกิร์ตหลังนี่เลยค่ะ ของชุดวิกเตอร์เช่นเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่า อันนี้ไม่ใส่ปลายท่อเนาะปกติเราจะเห็นปลายท่อแบบเหลี่ยมและ infinity ใช่ไหมคะ อันนี้ขอแบบเรียบๆ clean ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำสีเป็นสีดำเงาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ 6 จุดก็ยังคงอยู่จุดเดิม และก็ใช้งานเหมือนเดิม แล้วก็คันนี้ติดเสริมเพิ่มเติมตรงไฟตัดหมอกด้วยเห็นไหมคะ เป็นเส้นแบบนี้เลยบอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆ ทั้งคันไปเลย และก็นี่ค่ะ ติดปลายท่อนะคะ ออกคู่แบบนี้เลยค่ะ เป็นท่อของ JTC นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเดินจริงใช้งานได้จริง แล้วก็เพิ่มแรงม้ามาถึง 2 ม้ากันเลยทีเดียวค่ะ เสียงเพราะนะคะพี่ๆเสียงแบบเพราะมากๆเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ติดตัวสปอยเลอร์เพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถนั่นเองนะคะ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าได้นะคะ เปิดภายในรถได้ แล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยคันนี้ได้ถุงลมถึง 7 ใบกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจจัดทรงสุลต่านนะคะ ก็โทรหาน้ำตาลได้เลยที่เบอร์ 0807118244 นะคะ สามารถนำ EVEREST ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ มาจัดทรงแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็น้ำตาลมีบริการส่งมอบรถฟรีถึงที่บ้าน และก็เซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงที่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เอายังไลฟ์อยู่ มีคนดูได้วยนะ มีน้องเอ็มดู